สวัสดีครับผมพอกันกับบ่าวอ๋อง ชาแนล คือเก่าครับมื้อนี้มาพามาเบิ่งเนื้อสดๆซอยจุคาเขียงมื้อนี้ เข้ามาใกล้ๆอันนี้นี่เป็นเนื้อสะโพกนะครับเหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผมสิแต่งเนื้อให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการแต่งเนื้อพี่น้อง นี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ให้มันกินงามๆนะครับ กินเนื้อได้งามๆอย่างแซ่บๆจับอันนี้ปุ๊บเอาปื๊ดเลยครับบัดนี้ ปื๊ดไป ปื๊ดไปครับต้องแต่งออกแบบนี้นะครับ ครับ ฉ่ำๆนะครับอันนี้เฮาก็ปาดออก ปาดออกปั๊บ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับมี Fc มา ไอ้เหรียญนำเด้อครับอยู่เขียงบัดนี้มื้อนี้สิพา Fc ซอยจุครับ <laughs> นี่ครับ หนูยืนผิดข้างเลย มาบนทางนี้ สิซอยจุสู่ Fc กินคาเขียงครับมื้อนี้ อันนี้เนื้อเสียนจังซี่เฮาแต่งออกจังซี่ขายโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ผมสิบ่เลือกเอามีดที่เข้าที่คมคักนะครับเพราะว่า มันจะอันตรายต่อมือเจ้าของนะครับ คันคมคักนี่ ปื๊ด เลยครับ นี่ครับก็สิได้เนื้อย่างฉ่ำย่างงามครับ ครับ สวยๆเลยครับบัด มา Fc เบิ่งเบิ่ง Fc สิมาซอยจุเราเด้อครับบัดนี้ มาไอ้อ๋อพี่เขามามาเข้ากล้องครับ เข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมสิซอย ซอยจุเดี๋ยวผมสิเฮ็ดน้ำจิ้มก่อน
เอาเอาจัดไป
มีพริกผงข้าวคั่ว ผงชูรสแล้วก็หอมเราเด้อครับเนี่ย มีใส่ เพียลงไป เพีย น้ำปลา บัดนี้ดี
นี่ละมีของแท้ที่นี่ ขนาดของแท้ที่นี่
ของแท้บ่ครับ
ขาดว่าได้คือตัวนี้ละนี่ ผมอำลำอำลำมาตัวนี้
มา โอ
โอ้
้ โอ้พี่น้อง โจ๊กว่าหนึ่ง
นี่ละ
เอ็ม
หัวดี รสชาติกลมกล่อมเลย พอดีพอดี
เอาไปนี่ก่อน นะเอาไปนี่ก่อนเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้สมองนะครับนี่เบิ่งพี่น้องสมองครับ สมอง แปดสิบบาท อืม ขนาด Fc ไอ้มาจากทางไหนครับมาเนี่ย
อ่าก็อยู่ในขอนแก่นอ่ะ
อยู่ขอนแก่นเนาะก็ได้เห็นเห็นในคลิปบ่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ติดตาม ตลอดนะเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว
ลูกค้าประจำพร้อมเด้ครับ
แม่น โอ้เนื้อใหม่ๆสดๆเลยเนาะเนาะ
เข้ามาใกล้ๆเนาะ
เพราะว่า
มาซอยเบิ่ง
เห็นไหม แต่ว่าเคยเห็นแต่บ่าวเฒ่ากิน
บ่าวเฒ่านะครับ
มันสิกินแซ่บคือเพิ่นบ่มื้อนี้
<laughs> อันนี้นี่เป็นเนื้อเนื้อเสือเด้อครับ
อ๋อเนื้อเสือ
เป็นเนื้อส่วนเนื้อเสือ
คนละส่วนบ่สองอย่าง
คนละส่วนครับ
อ๋อคนละส่วน
อันนี้มันสิใสๆกึดๆๆๆเลย สวัสดีครับ เอาเนื้ออะไรครับ
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยทยอยเข้ามาเรื่อยลูกค้า มาท่านเนื้ออร่อยกันได้เลยครับเด้อ <laughs> มาสากครับหมดก่อนครับ
เอาดูได้
เอาเล่นบ่ เอาได้ติ
โปรโมทโปรโมทโปรโมท
มาตามมา
โปรโมทนะ
ฮะ
โปรโมทโปรโมท
โอ้ เอา
คนหรอก หมดเลย ค่อยเลยครับ ครับ เลย
ผมอำลำดีป่ะตา
อืมครับ
อำลำอำลำเล่นบ่ โอ้
เนื้อสดสบายครับ
ปุดปัดปุดปัดเลยเนาะ เอ๊ะ ก็ยกกันครับ เอ้า
นะครับของแซ่บครับ ใช้ช่วยละ
หอมเล่นบ่ หอมเลยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไงครับแซ่บบ่ครับ
สุดยอด
แซ่บแซ่บ
ตับตับ
สดสดเลย หาสดกว่านี้บ่มีแล้ว
เนื้อหวานครับเนื้อหวาน เนื้อหวานเนื้อหวาน
โอ้ตับนะ
ตับตัวนึงแหละครับ
อืม
แซ่บครับของแซ่บ
จ้าสดๆเลยเนาะ
เอายังไงเฮา เออคักคักคัก
ดาวตัวตา กัดไปไหม
อันนี้นะ
ตับหวานนี่ตีเขาเรียกว่าตับหวาน
เนื้อหวาน
โอ้
เออมันก็บวกไม่ได้แซ่บเนาะ
เอา
บวกกัน
จัดให้จัดไป
กัดตัว อื
อันนี้นะ
ม สุดยอดเลย มีความสด มาแล้วครับพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคน อ่าเกียงเนื้อ เตะบานมันตุ่ม เกียงเนื้อเนื้อออกมาทำกันครับ
ครับ
เออ สุดยอดเลยความสดหาสดก็นี่ว่ามีแล้วเหรอ
เอาจัดจัดยาวๆให้ ใกล้มาใกล้
อืม ส่วน บ่มีเรื่องของสดก็นี่บ่มีเรื่อง
มามาพอมา
เนื้อนี่ขาครับ
อืม
อืมเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งคนดีเด้อ
มันยัง มันคิดมันจางเตะเอาเติมน้ำปลาเตะ โอ้เติมน้ำปลาพิเศษตัวนี้
จวดจวดจวด
เติมน้ำปลาเติมน้ำปลา
โอ้ยมันอืม
ของแซ่บของแซ่บ เด้อซอยจุแต่ไทยบางเย็นครับ เนื้อสดใหม่
อืมสุดยอดเลยเนาะ
จวดก่อนครับจวดก่อน
อ้าว สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวนะเดี๋ยวไป
ต้องเลือกออกมาใน Google Map นะครับ Google Map ตลาดไทยยั่งยืน ถนนเทพดำเนิน อำเภอเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไหน
เดี๋ยวผมถือกัน ก็สำหรับ Fc ทางไหนใกล้ๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกบ่าวอ๋องนำเด้อครับว่ารับชมอยู่ทางใดนะครับ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะซอยจุนำกันกับบ่าวอ๋องก็ได้นะครับ แวะซอยจุคาเขียงก็ได้ กินอยู่เขียง กินก่อนค่อยเดินทางก็ได้นะครับ แล้วก็ สิซื้อกลับบ้าน ก็ได้คือกันครับ เป็นบุญเป็นงาน เป็นบุญเป็นงานนี่ก็ ติดต่อได้โทรเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรบ่าวอ๋องนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับ ก็คือบ่าวอ๋องส่งในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ขายหน้าเขียงก็สองร้อยแปดสิบ บาทครับผม มามา มายาวต่อยาวต่อ เป็นไงพ่อแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บครับ
โอ้
ของแซ่บ มันก็ตับนี่
มันสดก่อนนะ
ไม่
มันมันสดเนี่ย
ตับไม่ไม่
เออมันบ่สดมันอะไรนี่มันต้องกินสด
นะ
อ่าครับอ่า
ดิแบบนี้ เพราะว่า
สดจังเลยแซ่บเนาะ
คนอีสานคนไสกระซังคนที่มากิน เออซอยจุนี่ต้องแม่นต้องต้องเนื้อสดดิ
เนื้อเย็นก็บ่แซ่บ ครับ
กินเนื้อบ่สดบ่แซ่บ
อ่า
ผมว่าเนื้อขาดคือว่าที่เนื้อเนื้อมาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
อืมตึงมาลงเนี่ย สดก็แซ่บ
นี่มาเบิ่งสันนอกมาเบิ่งสันนอก
ตับหวานครับ
นี่ครับสันนอก ช่ำๆเวลาลูกค้ามาซื้อนะครับผมจั่งค่อยสิแต่งออกเด้อครับ คือแล้วแต่ลูกค้าตามใจมักจั่งซี้คือกันเราปาดปุ๊บแล้วเราค่อยเลือกออกแต่งออกครับบ่แม่นว่าสิปาดขายเลยเดะครับเนี่ยเพราะว่า
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง คันเราแต่งแต่งออกไว้เนาะมันจะแห้ง มันจะแห้ง ให้ตอนนี้ก็คือให้มันแห้งแต่ข้างนอกจั่งซี้นะ
สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าเราสิแต่งออกอยู่แล้ว เอาเป็นได
สุดยอดสุดยอด
เอาเอาเอายาวยาว
สุดยอด
มันต้องมันบ่ถึงใจมันบ่ถึงใจนะ
อืม
มันต้องสดเลยครับต้องสด
เออแม่นต้องนี่ต้อง
โอ
เอาเลย
แบบนี้
้
งานต้องสดเอา
อืมครับครับ
ต้องแบบนี้
ต้องสด มันถึงใจต้อง
อืมคักขนาด
สดเลย
อืม
ถึงใจขนาด
ผมอำลำเบิ่งบ่ได้
อ่า
เพราะหยัง มันมี
มีเท่านี้
ดีสด
บีแท้บีสดเนาะ
ดีแท้ของแท้
โอ้จากลงเลยบาดนี้
จวดเลย จวดขนาด
สุดยอดสุดยอดอันเนี้ยหน้าก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมกึดกึดเดียวจับ
ครับผมครับ
อืม เอา เจ้าจิ้มนี่จวดอย่างเดียวครับบริรอเลยจิ้มเนี่ย อืม เฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยปลาบะเขือซอย นี่ครับกินกับ ซอยจุเนี่ยนะครับ ของแซ่บ เขือก็มี
อืม
ปลาก็มีเอานี่ คน กินลงไปครับ
เอาเบาสิ
แก้ม
เบาสิซอยอีก
แก้มครับแก้ม ครับ คุยลงไปครับ
ตอนนี้เงี้ยรถพี่น้อง
คุยลงไป ของแซ่บของสวย
ตอนนี้ไปเลย เนี่ย เอา มานี่ จวดจวด คำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ไทยมาไทยก่อนมาไทย F C กิน
อ๋อ
แซ่บๆนี่
เห็นไหม
แมวบางละ
สามคูณสี่บ่ตาเนี่ย
บาง ไปเลย
เอา
อืมไปเลย
หาที่ไหนได้นี่ ผู้ได้มักนี่นี่คำนี่เต็มก็เต็มคำ เมื่อกี้มันตอนน้อยเนาะตาเนาะ
แมน
อันนี้ก็เต็มคำ
สุดยอดสุดยอด
นี่
เอาแล้วหลายกระดาษน้ำจิ้ม ผมผมมาลำกันเลย
ปึ๊บ
สามคำแซ่บแล้ว
ครับครับครับ
ได้พักไปถึงอยู่พักรถข้างหลังเนี่ย
ดีใจหลายครับ F C มาเรียนนำครับมาเยี่ยมมายามดีใจหลาย มีเครื่องดื่มมาแอ แก่ข้าวพร้อมครับ F C ก็ซื้อมาพร้อม แทนที่บ่าวอ๋องสิสิเป็นคนไอ้ซื้อเนาะ F C ถือมาเลย เอาสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับก็ส่ำนี้ครับคือดีใจครับที่ F C มาเล่นนำ มาเยี่ยมมายาม ตอนนี้สินั่งกินก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ยกโป้ยกโป้
แจ๋วแจ๋ว จับไป
โอเค เดี๋ยว